อีเมลจากคุณผู้ฟังทางบ้านครับส่งเข้ามาที่ shockfm at hotmail dot com นะครับตั้งชื่อเรื่องว่าเตือนแล้วนะ
ครับ อืม
เหตุการณ์เนี้ยตัวน้องคนเนี้ยเขาไม่ได้เจอเองพี่ออส
ฮะ
แต่คนในกลุ่มและเพื่อนของเขาเนี่ยเขาเจอมา
ฮะ
ย้อนกลับไปประมาณสักเกือบเกือบสิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็มี น้องคนหนึ่งส่งมาเขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของโชห่วย ขายพวกขนมนมเนยน้ำปลาอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับและร้านเขาจะเป็นร้านหนึ่งในชุมชนที่มักจะเปิดดึกอยู่เสมอๆกลางคืนก็จะมีพวกวัยรุ่นวัยรุ่นแก๊งวัยรุ่นที่แบบอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ฮะ อืมอืมอืม อืม อืม
แวะเวียนมาซื้อเครื่องดื่มเครื่องดื่มนั่งกินกันหน้าร้านบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าคือต้องบอกก่อนว่านอกจากน้องคนนี้กับเพื่อนๆในกลุ่มเนี้ยที่เจอเจอกันเป็นประจำที่หน้าร้านเขาเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบการตกปลามากๆตกปลามากๆมีเบ็ดมีรอกอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ว่าเขาตั้งปฏิญาณว่าคุยในกลุ่มว่า ถ้าวันพระ จะไม่ไปตกปลา
อ่า
อ่าก็พอพอเขาเรื่องของบาปกรรมอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับแต่เสร็จปุ๊บเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งครับพี่ยอด เพื่อนในกลุ่มของเขาเนี่ย ชื่อ เอ แล้วกันผมขออนุญาตชื่อ เอ แล้วกัน
ฮะ
มาพูดว่าเฮ้ยคืนนี้ไปตกปลากันเปล่า มึงจะบ้าเหรอไม่รู้เหรอวันนี้วันพระ
อืม
เฮ้ย เราไม่ได้ออกมาตั้งนานแล้วนะเอาสักหน่อยนะ
อืม
อ่า น้องคนเนี้ยเขาก็เลยว่าไม่เอาไม่ไปดูร้านให้แม่ไปเถอะไปเถอะ ก็หายไปพี่ยอดคืนหนึ่ง หายไปก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอยู่ดี มีมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านเอียดแล้วเบรกแบบแบบฝุ่นตลบเลยเอียดแล้วก็มีเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็แบกคนชื่อเอเนี้ย
อ่ะ
ลงมาจากรถ
แบกมาเลยเหรอ
แบกมาเลยพี่
เออ
แบกมาแล้วก็มานั่งอยู่หน้าร้านนั่งโต๊ะหินอ่อนอะหน้าร้าน
เออเออ
ตัวสั่นเทาเลยถามมันเป็นไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น กูก็ไม่รู้ก็ตกปลาอยู่ดีๆไอ้เอมเจอผีหลอกมั้งมันบอกมันเจอผีหลอก
อืม
ก็ถามว่าเอ้ามันเจอยังไงอะไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพยายามถามมาแล้วเนี่ยถามแล้วถามอีกมันก็ไม่ยอมบอก
อืม
จนนั่งได้สักพักครับ แม่ครับแม่เจ้าของร้านโชห่วยเนี่ยเดินเข้าไปในบ้าน
อืม
ไปเอาสร้อยคอพระสร้อยพระครับมาคล้องคอ
อืม อืม
ก็เริ่มเหมือนกับสติดีขึ้น
อืม
ก็ไอ้ทานน้ำมงน้ำมนต์ที่บ้านก็มีเนาะพี่อ๋อน้องก็แบบความเชื่อทานก็ดีอาการก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
อืมอืม
พอสติเริ่มกลับมาตกใจ
อืม
กูไปอยู่นี่ได้ไงอ่ะกูไปอยู่ร้านได้ไงอ่ะ
อืม
บอกนี่ก็มึงเจอผีเออกูเจอผีกูเจอผีไหนมึงเล่าให้ฟังใจเย็นเล่าให้ฟังดิ
อืม
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะไปตกปลาซึ่งปกติจะเป็นจะเป็นการตกปลาแถวๆบริเวณ แม่น้ำแถวหมู่บ้าน
อืม
แต่วันนั้นเนี่ย รู้สึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรไม่รู้ ไปตกใต้สะพานซึ่งปกติแล้วตรงบริเวณใต้สะพานเนี่ย จะมีวัดอยู่ข้างๆติดกับสะพานแล้วเขาว่ากันว่า
อืม
เป็นเขตอภัยทาน
อ้าวใช่สิ
แล้วเขาจะไม่ค่อยไปตกกันตรงนั้น
อ่าเขาไม่ตกหรอกเออเขตอภัยทาน
อ่าแต่วันเนี้ยไอ้คนชื่อเอเนี่ยอุตริอยากไปตก
เออเพราะปลามันใหญ่ปลามันเยอะแน่นอนล่ะเออ
ใช่ปลามันเยอะหลังจากที่ไม่ได้ตกปลามานานเอาซะหน่อยว่าเพราะว่าคือตอนแรกอ่ะเขาไปตกอยู่ตรงบริเวณที่เดิมที่เขาเคยไปตกอยู่ละแวกนั่นแหละ
เออ อืม อืม
ปลาไม่กิน
อืม
ก็เลยมันมันดูเหงาจังวะอ่าโอเคงั้นก็ไปตรงนี้แล้วกันเพื่อนก็ทักแล้วว่าเฮ้ยอย่าไปเลย
อืม
ไม่ดีหรอกใกล้วัด แล้วมันอยู่ใกล้กับตีนสะพานพอดีสะพานข้ามแม่น้ำพอดีอะพี่เขาก็ไปตกไม่สนใจ
อืม ก็ถือว่าแบบยังไม่ใช่เขตอภัยทานอยู่ติดกันเออ
ก็ก็ใกล้ๆกันใกล้ๆกันปรากฏว่าพอตกเสร็จปุ๊บ ปลากินดีพี่ออส
อืมอืม
แต่ปลาที่ขึ้นมาเป็นปลาอะไรวะพวกปลาสวาย
อ่าแน่นอนสิ
อ่าปลาสวงปลาสวายอะไรเงี้ยก็ตกเพลินเลยทีนี้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขาก็เลยว่าเฮ้ยมันได้เยอะแล้วว่ะกูพอละ
อืม
กูพอก่อนนะขึ้นไปพักก่อนก็เดินฝากเบ็ดเอคนชื่อเอไว้
อืม
เอก็ตกตกเพลินๆบอกเอมึงอย่าขยับไปตรงนั้นมากเกินไปมันใกล้วัดไปแล้ว
อืม
เฮ้ยไม่ได้หรอกปลาชุม
อืม
เอขยับขยับไปไปอยู่ใต้ตอหม้อ
อืม
ตอหม้อคอสะพานอ่ะพี่ออส
ฮะ
เสร็จปรากฏว่าเขาเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่เขาตกปลาอยู่เนี่ย
อืม
เขารู้สึกว่า ได้ยินเสียงตูม โอ้
อืม
ปลาตัวใหญ่เว้ย
อืมอืม
ตัวใหญ่นี่หว่าตรงไหนวะมองไปดูเป็นพลายน้ำกำลังเป็นฟองอ่ะพี่
อ่าอ่า
วุบลงไปอยู่ตรงตอหม้อสะพานเขาเลยขยับเข้าไปเข้าไปใกล้ๆ
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเขาก็เหวี่ยงเบ็ดฟ้าบพอเหวี่ยงเบ็ดเสร็จปุ๊บปรากฏว่า ก็นิ่ง
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมันหนีแล้ววะ อีกแป๊บนึงตูมอีกแล้ว
อืม
อีกฝั่งขวาเขาก็เลยเดินไปทางขวา เข้าไปใกล้ตลิ่งเขาก็เหวี่ยงเบ็ดไป
อืม
แป๊บแป๊บหนึ่งอะพี่ออส ปลามันกินเบ็ด
อ่า
ปลาเหมือนปลากินเบ็ดมันลากดึงเบ็ดดึงเบ็ดอย่างเงี้ยเขาก็ดึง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 ลากมาลากมากระชากกระชากมาเฮ้ยมันสู้เว้ยเขาก็ดึงดึงดึงก็ม้วนลอกวูด
อืม
พอมาถึงริมฝั่งอ่ะพี่ออสสิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับ
อืม
ขึ้นจากน้ำมาปุ้มติดเบ็ดขึ้นมาคือ เป็นเสื้อคน
อ๋อ อืม
เป็นเสื้อครับเป็นเสื้อยืด สีออกขาวๆแต่แบบครีมครีมเปื้อนโคลนเหมือนเปื้อนโคลนอ่ะ
อ่าอ่า
ติดมาละเขาเฮ้ยอะไรวะเสื้อไข่วะเนี่ยไม่คิดอะไรเนื้อเป็นขยะก็โยนทิ้งไป
อ่า
มีเสียงตู้มอีก ก็มองเห็น พายน้ำกระจายเลย ก็เหวี่ยงเบ็ดไปอีกติดอีกทีนี้ก็ดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมา
อ่า
พอดึงกลับมาก็ดึงขึ้นมา พอยกขึ้นมาจากน้ำได้พี่
อ่า
อะไรติดมารู้ไหม
ตอนแรกเป็นเสื้อ
กางเกงครับ
เฮ้ย
กางเกงขาสั้น
เออเออเออ
เขาก็เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สักพักหนึ่งมีเสียงตู้มอีกเขาก็เอ้า โดดอะไรเยอะแยะแบบเหมือนกับเป็นปลาเลย
แต่ตอนตอนโดดเห็นไหมไม่เห็นแต่ได้ยินใช่ไหมเออ
ไม่เห็นแต่มีเสียงดังมากมีเสียงดังแล้วก็แล้วเหมือนเห็นเป็นพรายน้ำเป็นฟองอ่ะหมุนลงไปก็แสดงว่าเหมือนปลาตัวใหญ่อ่ะ
เออ เออเออเออ เออ
ก็เอาวะเอาให้ได้เขาเนี้ยก็เหวี่ยงไปอีกทีหนึ่ง
เออ
พอเหวี่ยงทีปุ๊บติดทีนี้ครั้งที่สามละ
เออ
พยายามกระชากกระชาก ก็ไม่ขึ้น
อืม
กระชากกระชากก็ไม่ขึ้นสักพักพอกระชากมาปุ๊บเนี่ยเสียงติดมาคืออะไรรู้ไหมพี่ เขายกขึ้นมา เป็นท่อนแขนคนน่ะ
เฮ้ย
เป็นท่อนแขนคนน่ะแบบซีดแบบเหมือนแบบเหมือนมันเปื่อยร่างคนจมน้ำอ่ะ
เออ
มันเปื่อยมันขาดมันติดแขนขึ้นมาเป็นมือเป็นข้อมือเป็นมือเก่งอย่างเงี้ยพี่
เออ เออเออ
แขนขาดแค่เนี้ย
เออ
เขาตกใจ เฮ้ยตาฝาดแล้วขยี้ตาเป็นท่อนไม้ มองทีกลายเป็นท่อนไม้
อ๋อ
สักแป๊บนึง เขาบอกว่าระหว่างที่เขารวมสติอยู่เนี่ย
ไม่เลิกเหรอ
เขาจะเลิกเขาจะกลับแล้วเขาจะกลับแล้วพี่เขาเขากำลังจะหันหลัง
เออ
มีเสียงดังขึ้นมา เฮ้ย
จากไหน
เฮ้ย พอร้องพอร้องเฮ้ยเขาก็เฮ้ย
ดังมาจากไหน
คนนี่ว่ะเสียงคนใครเรียกใครเรียกกูนึกในใจใครเรียกกูหันมองซ้ายมองขวา
เออ
เฮ้ย มาจากไหนวะพยายามมองพยายามมอง มองไป ใต้สะพานอ่ะพี่ยอด
เออเออเออ
ที่เป็นเสาตอหม้อ
เออ
เสียงมาจากตรงนั้น
เสียงมาจากใต้สะพานเออ
ตรงนั้นเขาพยายามมอง จ้อง มีแต่ความมืดแล้วก็มีเสาปูนที่เป็นเสาสะพานพยายามจ้องอยู่
เออ
มีเสียงตอบมาเฮ้ย สักพัก เขาก็เพ่งเอ้าเสียงมาจากเสาต้นนั้นนี่หว่า
อืม
ที่มันเสียงโดดน้ำตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะเขาก็มองดู
เออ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 
แป๊บเดียวครับ เขาเห็นเหมือนมีคนน่ะค่อยๆชะโงกหน้าโผล่มาหลังเสาอย่างเงี้ย
จ้าเอ๋เหรอ
โผล่มา
เออ
แล้วก็บอกว่าเอาเสื้อผ้ากูคืนมา
เอ้ย
แล้วร่างนั้นนะก็กระโดดตุ้ม
เออ
เป็นพายน้ำ
เออ
เหมือนเดิมเป็นฟองน้ำอ่ะ
เออ
แล้วก็โผล่โผล่ขึ้นมาเห็นหัว
เออ
ว่ายก็มาหาเขาใช่พี่ว่ายมาหาเขาเอาเสื้อผ้ากูคืนมาพูดอย่างเงี้ยพี่
มาหาเออ เออเออ
ไอ้นี่ช็อก
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นพอตกได้เสื้อได้กางเกงโยนไปในน้ำโยนทิ้งบนบก
ก็โยน โยนขึ้นบกโยนขึ้นบกทิ้งทิ้งอย่างเงี้ยพี่
เออ อืมอืม อืม
ว่ายมาเสร็จปุ๊บว่ายมาหามันอ่ะ
อ่า
ว่ายมาหามันเอาเอาเอาพักเสื้อผ้าเอาเอาของกูคืนมาเอาเสื้อกูคืนมา
ว่ายมาแล้วก็พูดด้วยอะไรนะเออ
ว่ายมาแล้วเสร็จปุ๊บปรากฏว่าอยู่ดีพอจังหวะจะขึ้นมาถึงน้ำเนี่ยไอ้น้ำหายวับไปกับตาพี่ไอ้นี่มันเลยช็อก
เออ
ช็อกยืนสั่นเก่งแล้วก็ร้องเออเพื่อนก็ตกใจเพื่อนร้องทำไมวะวิ่งมาดู
เออ
ก็ถามแม่สติก็ลากขึ้นมอเตอร์ไซค์มาก็กลับมาร้านเนี้ยก็เล่าให้ฟังไอ้เจ้าของร้านเนี่ยก็บอกว่ากูเตือนมึงแล้ว
เออ เออ
มึงอย่าไป วันพระด้วย
คือข้างวัดเขาก็ไม่ตกกันอยู่แล้ว
ใช่พี่
โหปลากินดีแน่นอนเพราะมันไม่เคยคือปลามันรู้สึกปลอดภัยไงแต่ไอ้บ้านเนี่ยเอาไปไปตกปลา
ถูกพี่
มันก็ไม่รู้ว่ามันก็กินเหยื่อเพราะมันกินทุกทีมันก็ปลอดภัยอ่ะ
ใช่พี่
เออบาปกรรมด้วยอ่ะ
เออ
โอ้โห เป็นป๋านะป๋าไปตั้งแต่ได้เสื้อแล้ว
เป็นผมอะผมไม่กล้าเข้าไปตรงนั้นนะ
เออใช่ใช่
ใจเราอะใจเราอะไม่กล้าเข้าไปตรงนั้นแล้วนะบริเวณนั้นน่ะเพราะว่าอ่ะเราก็รู้ว่าเป็นวัดเขตอภัยทาน
ใช่ อ่า ใช่ใช่ไม่ทุกวันทุกวันนี้ป๋ายุงยังไม่ตบอ่ะ
เราก็ไม่ เฮ้ย โอ้ครับผมดีเลย
ยุงยุงมากินเลือดอย่างเงี้ย
อ่า
ป๋าไม้ตียุงไล่เอา
อ๋อไม่ตบมาไม่ตบโอ้โหดกว่าอีกช็อตเอา โอ้เจออย่างเงี้ยเป็นผมตั้งแต่เสื้อถ้าถ้านึกกลับกันนะถ้าเจอแต่เสื้อเราก็ไม่เอาแล้ว
ถูก คือได้มาพอแล้วโอเคไปทำกินข้างวัดนะไม่ถึงเที่ยมาเออ
เอาไปขายไปอะไรก็ว่ากันไปอย่างอะไรเงี้ย
เอาไปทำกินพอได้แล้ว
อืม
คือ พอก็ไม่พอไงแถมยังอยู่ข้างวัด
อืม
เออถ้าเกิดไปแล้วอยากเอาไปทำกิน ไม่ได้อยู่ในเขตอภัยทานอยู่ติดกันยังพอทำใจได้นะ
ใช่
นะ แต่ได้แล้วควรจะพอไปได้ละ ไม่พอได้เสื้อยังไม่ไป
อืม
ได้กางเกง
กู พี่ผมไปแต่เสื้ออันนี้เหมือนเหมือนป๋อพูดนะไปแต่เสื้อแล้ว
ถูก ถ้าไปมันต้องไปตั้งแต่เสื้อแล้ว
มันแต่มันน่าแปลกใจแต่ดึงขึ้นมารอบสองเป็นกางเกงเราก็เฮ้ยเราก็เฮ้ยแล้วนะเราก็เฮ้ย มีเสื้อกางเกงมาเป็นชุดเลย
มันต้องไปแล้วเพราะว่าก็ต้องเดาแล้วเดี๋ยวแม่งมาเป็นตัวแน่
เออเป็นผมอารมณ์อย่างนั้นผมก็ต้องนึกอ่ะ
ใช่ไหมต้องนึกอ่ะ
ใช่
อืม
แล้วตกสังเกตไหมคนที่ชอบตกปลาชอบไปที่เงียบๆมืดมืด
เงียบเงียบเงียบ เสียงดังเดี๋ยวปลาไม่กินเอ
ไม่ค่อยมีคนอะไรอย่างเงี้ย
อ ใช่นั่งเงียบเงียบ
อย่างมีคนฟังเราหลายคนเคยส่งข้อความมาหาผมฟังพี่ฟังรายการเดอะช็อคอยู่ตกปลาอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อ่า
หลอนดีขนลุกนั่งอยู่คนเดียวผมก็นึกในใจนะเอาโอเคมันเป็นกีฬาที่เขาชอบแหละแต่ว่า
อ่า
พี่ยังทนไปนั่งอยู่อย่างนั้นเนาะพี่ไม่กลัวเหรออะไรอย่างเงี้ยไอ
มันสนุกนะ
เอาความความชอบของคนนะเราไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
อ่าพี่ขวัญตกป่ะ
ไม่ครับ
เมื่อก่อนตอนป๋าหนุ่มๆยังไม่มีลูกป๋าก็ตกนะเมื่อก่อนยุคก่อนมันมันมันฮิตอะคุณผู้ฟังใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องไปบึงที่เขาให้บริการตกปลาเพราะว่าตกนั้นมันจะมีแข่งขันไงพี่พี่ขวัญ
อืมอืม
อ้าว อ่าชั่วโมงนี้ปลาเกมปลาไซส์
ครับ
หนึ่งจุดห้า กิโลปลาหนัง
ครับ อืม
ใครตกได้ ได้ตังค์ห้าร้อยสมมติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่าเป็นการแข่งขัน
ได้โค้กได้เป๊ปซี่ได้เครื่องดื่มด้วยบลาบลาอะไรเงี้ยเขาจะมีของหวานก็ตก
ครับ
โอ้ได้ใหญ่ก็ไม่ดีต้องได้ หนึ่งจุดห้า กิโลอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกเยอะโอ้ย ป่าตกไม่ค่อยได้ละเหยื่อก็ทำไม่เป็น
อืม ไม่ว่าผมอะเห็นปลามาตั้งแต่เด็กผมบ้านขายปลาไงพี่แต่เด็กๆคุณพ่อแม่ขายปลาผมก็เลยแบบ
อืม
อ๋อเราเห็นเราก็ไม่อยากตกแล้วว่าขนาด
ได้มาเยอะแล้วที่บ้าน
ไม่ใช่แล้วก็แบบเราทำทำปลาเวลาทำปลาก็ต้องทุบ
เออเหม็นคาว อืม
หัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมรู้สึกแบบอืมอันนี้ไม่รู้นะอันนี้เป็นเป็นบาปกรรมของคุณแม่หรือเปล่า
ก็มันเป็น
พอพอคุณแม่เลิกขายปลาเสร็จปุ๊บไปอยู่ระยองก็ไปเปิดร้านข้าวมันไก่
อืม อืม
ก็เหมือนกับมีอุบัติเหตุทำให้หัวแตกอะไรเงี้ยผมก็เลยนึกย้อนกลับไปว่าอ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าแกทุบปลาทุกวันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่นะความคิดผมเองนะ
อ่า ก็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  ก็คิดได้ก็แต่บางทีทำมาหากิน
ครับ
ผมยังเคยคิดเลยคุณผู้ฟังพี่ขวัญ
ครับ
เอ่ออยากขายนี่ล่าสุดนะที่คิดล่าสุดนะ อ่าอยากขายอยากขายอาหารแบบข้าวหมูอบสมมุตินะ
อือฮึ
ข้าวหมูอบโหหมูหมูเลยทำอะไรก็อร่อย หรือว่า จะขายเอ่อก๋วยเตี๋ยวไก่
ครับ
นะ กลัวบาป
อืม
กลัวบาปเพราะว่า
อืม
เฮ้ยแต่ไม่หรอกจะขายอะไรดีวะแม่งฆ่าสัตว์อะ
อืม
ฆ่าหมู
อืม
ทำของเกี่ยวกับหมู
อืม
ฆ่าไก่ทำของเกี่ยวกับไก่
อืม อืม
ขายหมูดีกว่า
อืม
ฆ่าตัวเดียว จริงมากฆ่าไก่ฆ่าหลายตัว เออ
<laughs> คิดอย่างนั้นเหรอ
เออจริงๆ
โอ้โหนะ
เมื่อสองวันนี่เอง
เออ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 
เออถ้าจะขายขายอะไรดีวะเฮ้ยฆ่าหมูดีกว่า
อืม
ยังไงก็ขายไม่หมดตัวหรอกวันหนึ่งอะ
อื ม
แต่ฆ่าไก่นี่อาจจะต้องฆ่าหลายตัว
อืม
เออ
คิดอย่างนั้น
คิดอย่างนั้นเลย
โถทาง
สุดท้ายไม่ต้องขายแล้ว
เออฮะฮะ
คือกลัวบาป
ครับมันแบบว่าก็แล้วแต่นะผมว่าถ้า
แต่ว่ามันเป็นอาชีพแบบจำเป็น
เออเอามาเอามากินน่ะเอามาเหอะทำมาเหอะ
อืม ถ้าไม่มีคนแบกรับบาปส่วนนี้ไป
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็ต้องบาปเอง
ผมผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเป็นบาปเลยพี่ออสเอาก็เรียกว่าใช้ประทังชีวิต
เออ เออใช่การประทังชีวิตแต่ก็แต่คนส่วนใหญ่ถ้าเกิดทำแบบนี้นะโอเคขายปลาก็ดีขายหมูเชือดไก่
อย่างนั้นดีกว่า ครับ
ก็ดี
ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็ไปทำบุญนะ
ใช่แม่ผมก็ทำบุญเยอะเลยเพราะว่าพอพอผมย้ายไปอยู่ระยองผมก็บอกแม่ว่าแม่เลิกขายเถอะ
ตรงสายสายเออเพื่อแบบ อืม
พอเหอะเลิกขายเถอะมาทำอย่างอื่นดีกว่าเรา
ตอนนี้ขายข้าวมันไก่
ไปข้าวมันไก่
ขายดีไหม
ดีพี่
โอ้เชือดแต่วันละสิบกว่าตัว
แม่ไม่ได้เชือดเอง <laughs> หืม
นะ
เนี่ยครับผม
แต่ว่าก็ยังดีกว่าขายปลา
ครับ
ขายปลาเนี่ยทุบหัวมันเป็นร้อยตัว
ทุบเองจริงๆทุบเองทุบทุบเยอะมากเลยแบบ
เออ เออทุบเป็นร้อยตัว
ปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ยปลาดุกปลาดุกเนี่ยมาทุบแบบ
อีกหน่อย เปลี่ยนไปขายหมู
<laughs> อย่างป่าโอ้โห
ค่าค่าตัวเดียว ค่าตัวเฮ้ยผมคิดจริงๆนะคุณผู้ฟังผมเพิ่งคิดเมื่อสองวันที่ผ่านมาเฮ้ยก็นั่งกินข้าวกับแฟนป๋านั่งกินข้าวกับแฟนก็
ครับ
เฮ้ยหนู ทุกวันเนี้ย ยังมีคนที่กินมังสวิรัติอยู่ป่ะ
อืม
หมายถึงว่ามันนิยมอยู่หรือเปล่า
ครับ
บอก เฮ้ยก็ถามทำไมอ่ะ เปล่าก็ถามดูเผื่อว่า ไม่อยากขายที่เป็นเนื้อสัตว์ไง
อือหือ
เพราะฆ่าไก่ก็ต้องหลายตัว
เออ
ฆ่าหมูก็ตัวหนึ่งก็คือคิดอย่างนี้ก็เลยถามแฟน
ครับ
บอกก็มันก็ขายได้อยู่นะเออเออ ติดมันติดอยู่เลยแต่มันก็คิดเร็วๆนี่จริงๆ
<laughs> มันเป็นปมนะอยู่ในใจบางทีเลย
เออบางทีเราเราก็ไม่กล้าที่จะทำไม่กล้าพูดง่ายๆทั้งๆที่ทำมาหากินนะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าคนอื่นนะว่าเฮ้ยฆ่าไก่บาปก็ทุกวันผมก็กินไก่ผมชอบกินผ่มก็กินหมู
ครับ อืม ก็ใช ผมก็ชอบเออผมก็กิน
เออนั่นแหละ
เราคิดว่าเราเอาประทังชีวิตดีกว่า
เออ
สบายใจ
พอยิ่งพูดจะยิ่งรู้สึกบาป
ครับ ครับผม
ไปมากกว่านี้
ครับ
ขอบคุณพี่ขวัญนะครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณครับนะครับ
ขอบคุณครับช่วงนี้ครับ ขอบคุณครับช่วงนี้ครับ ขอบคุณ